นี่ วันนี้กบทำต้มผู้กองนะคะ ต้มผู้กองก็ถ้าจะพูดกันง่ายๆคือต้มขี้เมา ไม่ใช่ มันก็คือต้มผักกาดดองแบบเผ็ด จะบอกว่า ต้มยำแต่ไม่ใส่เครื่องต้มยำก็ไม่ผิดนะคะ หรืออารมณ์เล้งๆนึกออกไหม วิธีการทำง่ายมากๆ แต่กบไปได้วัตถุดิบมาค่อนข้างดี อันนี้จะเป็นผักกาดดองเห็นไหม มีแต่ใจเลยใช่ไหมนึกว่าเป็นผักกาดดองหวานใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันเป็นผักกาดดองเปรี้ยว นะคะ ลองหาดู เป็นยี่ห้อเจ๊ฮุ้งลูกจีน ฮุ้งฮอนกฮูกนะ ฮอนกฮูกสระอุ ไม้โท งองู นะคะ ตัวนี้ดีมากๆ เพราะอะไร ตอนแรกผมก็นึกว่าผักกาดดองหวาน นะคะ พอแกะออกมาชิมแล้วมันกลายเป็นผักกาดดองเปรี้ยว แล้วเขามีแต่เฉพาะใจ ปกติถ้าเราซื้อตามทั่วไปจะมีเปลือก อ่า มีใบแก่ข้างนอกเยอะๆใช่ไหม อันเนี้ยใจชัดๆเลยอะ ทีนี้พอ เราผ่าออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ความกรอบความหวานของผักกาดเต็มๆเนาะ ตัวนี้เขาได้โอท็อปด้วยนะ ดีมากๆ แล้วชิมแล้วไม่เปรี้ยวจัด ไม่สกปรก สะอาดมากๆเลย เป็นสินค้าโอท็อปนะ ลองหาดู อ่า เริ่มต้นนะคะ กบก็จะทำการหมักหมูก่อน โขลกสามเกลอ หมักหมูบดของเรากับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาติหมักกับสามเกลอเข้าไป สามเกลอของเราคืออะไร เดี๋ยวถามเหมือนหลานอีก สามเกลอคืออะไร รากผักชี กระเทียม พริกไทย โขลกเข้าด้วยกัน หมักกับหมูบดทิ้งไว้ ทีนี้เราก็มาจัดการนะคะ ของเขาเนี่ย ผักกาดดองของเขาเนี่ย เขาจะดองด้วยน้ำซาวข้าว เป็นภูมิปัญญาแบบจีนโบราณเลยนะคะ สะอาดมากๆ แล้วก็ดึงใบนอกออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ ส่วนใจเนี่ยเราก็ตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย สวยมากนะ เห็นไหม ชิ้นสวยมาก อ่ะ นะคะ ตั้งน้ำต้มนะคะ พอน้ำเดือดใส่ผักกาดดองลงไปต้มก่อน นะ ต้มสักประมาณ ยี่สิบ นาที ทำไมต้องต้มถึง ยี่สิบ นาที ต้มแป๊บเดียวไม่ได้ ได้ แต่ ความ ความเปรี้ยว รสชาติของผักกาดดอง กลิ่นของผักกาดดองมันยังไม่ออกมาในน้ำ ถ้าจะเอาให้ถึงเนื้อ ต้องต้มผักกาดดองก่อน กบต้องการให้กลิ่น นะคะ และรสของเขาคายมาในน้ำซุป น้ำซุปของเราจะได้อร่อย นะ ใส่ก้อนปรุงรสลงไป โยนลงไป สักสองก้อน พอสักพักหนึ่ง แล้วก็ปั้นหมูบดลงไปนะคะ ตุ๊ดๆๆๆจนหมด เรียบร้อย ปิดไฟ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ มะนาวนะ ชิมชิมชิมให้ออกแบบจี๊ดจ๊าดนิดนึง แบบว่าคนขี้เมาสะดุ้งได้นะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีซอย แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ สับ แล้วก็มีลูกโดดทิ้งไว้หน่อยหนึ่งนะ ทีนี้ขั้นตอนการชิม เราเป็นคนอันนี้เราต้องชิมพร้อมหมู อืม รสชาติจะจี๊ดจ๊าดมากเลยนะ ชิมผักกาดดองบ้างอืม อืม ผักกาดดองอ่ะ กรุบมากๆ มีความเปรี้ยวอ่อนๆ เพราะว่าเขาคายเปรี้ยวไปในน้ำแล้วนะคะ และน้ำเนี่ยจะมามีความเปรี้ยวเค็มเผ็ด แซ่บหอม ต้นหอมผักชีนะคะ อันเนี้ยต้มผู้กองของจริง ขี้เมาสะดุ้งแน่